ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thawewot Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับกิจกรรม Top Transfer นั่นเองนะครับ และกิจกรรมนี้นะครับสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ โดยการที่เราก็ทำ quest ปกติทุกวันนะครับ และหลังจากที่เราทำ quest เสร็จนะครับ เราก็จะได้ Transfer Point มานะครับ วันละ 55 Transfer Point นะครับ ก็สามารถลุ้นรับนักเตะ stat 85 ถึง 93 ได้นั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถนำ point นะครับไปแลกนักเตะที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ และจากที่ผมเข้าใจนะครับก็คือการแลกด้วย Nego Point นะครับมันคือการที่เราจะต้องไปสุ่มนะครับมันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ตัวนักเตะเลย และอีกอันนึงนะครับก็คือการการันตีว่าเราจะได้นักเตะคนนั้นเลยนะครับก็คือตัว Contract Point นั่นเองนะครับและสายฟรีนะครับก็สามารถแลกได้ง่าย ๆเลยนะครับก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับที่ Contract Point น้อยนะครับโอเคครับสำหรับกิจกรรม Top Transfer ก็มีประมาณนี้นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับฝากติดตามคลิปอื่นๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ